ระวังนะฟ้า ฟ้าระวัง ฟ้า ฟ้า
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในพื้นที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้มวลน้ำจำนวนมาก รวมตัวกันจนระบบระบายน้ำไม่ทัน ถนนหลายสายจึงเกิดภาวะน้ำท่วมขัง อาทิถนนเลียบชายหาด ซอยเขาน้อย ซอยเขาตะโล ถนนเลียบทางรถไฟเขาตะโลมุ่งหน้าวัดธรรมสามัคคีบนถนนสุขุมวิทพัทยา ซึ่งมีปริมาณน้ำสูง รถยนต์ขนาดเล็กสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่บริเวณซอยเขาน้อย พบว่ามีมวลน้ำไหลลงจากที่สูง ท่วมบ้านเรือนประชาชน และยังพบรถจักรยานยนต์ที่ขับสวนน้ำ ถูกกระแสน้ำพัดจนรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ ส่วนรถยนต์ลอยไปกับน้ำ และถนนเลียบทางรถไฟภายในซอยเขาตะโล จากการตรวจสอบพบว่ามีน้ำท่วมขังสูงถึงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ส่งผลให้สภาพการจราจรหนาแน่นทุกช่องทาง รถติดยาว รถจักรยานยนต์และรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ ส่วนทางด้านถนนสุขุมวิทพัทยา แปดสิบเจ็ด พบว่ามีปริมาณน้ำท่วมขังจำนวนมากเช่นกัน รถจักรยานยนต์สัญจรลำบาก แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดเวลา
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.